กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขสุขคนเนาะบ่ว่าทางในและต่างประเทศแล้วผมก็ซ่องบ่าวจ้ำม้ำเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ลูกโตโน้สิไปไสลูก ไปตัดฟดไม้เนาะมื้อนี้ก็บ่าวจ้ำม้ำสิไปตัดฟดไม้มา ถ่มกองฟี้นเนาะแล้วก็สิจูดเลยเนาะ
โด ลงทุน
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมกันเลยเด้อบรรยากาศยามเช้านี่ วันนี้งามเนาะลูก โอเคบ๊ายบายลูก
บายบาย
มา มาพี่ เออโน้ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่นี่เด้อ
นี่
ถ่ายอยู่หั่นแล้ว พอสิ นั่น เออป้าหั่นแหละกองไว้ กองไว้นี่กองไว้นี่ กองไว้หั่นแล้วเพราะว่าอีพอเอาล้อมาใส่ลูก กองไว้ กองไว้ไว้ กองไว้หั่นแหละ กองไว้ไปแล้วฮะล้อมันสุกเอา เอาวางไว้ลูก เอาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาลูก มันอย่ามาก่อน อย่ามาก่อนเลย อย่ามาอยู่ข้างหลังขอเด้ออย่าถึงดาบผ้าเด้อ เราจะเข้ามา อย่ามองไปหมากอ้นมาขี้อ้น มาขี้อ้นติด อย่ามองก่อนเอออย่ามอง ไอ้โน่นั่งคาอยู่ห่ม ไปนั่งคาอยู่ห่ม เอาพี่เอาพี่ ย่างมาพี่ จ้ำม้ำก็ได้ผลผดมาให้สาวหลัง ก็สิเริ่มเอาผลไม้ถมเนาะ ตอนแรกก็สิถมมื้ออื่นเช้าจึงจุดนะเฮ้ย
อืม
เพราะว่ามันย่านได้ลุกตลอด
มีแต่ทมมันก่อน
สบายดีลูกโตโน่
ทมมันก่อนอะไรจังมันเอง
สบายดีไหม สบายดี
บายดี
โตโน่เฮ็ดหยังลูก เผาถ่าน <laughs> โตโน่เผาถ่าน
เอาผ่านทางเงินชื่อนมให้โน่
อยู่ทางในบ่ได้ปวดไม้นะ ว่าขี่กับ
เออ งามเลย
บัดนี้เจ้าต้องจื้อหลุมมันเด้อเด้อ ขวัดเบิ่งหลุมเก่ามันตอกสบายมันแน่นเวลาเฮามาน้ำมาน้ำใส่ ฉีดใส่ นี่เนาะเตาถ่านมาจะมา
เอาเอาไว้
เอาโทษเด้อ
พกให้มันเจ็บๆมันจังบ่ลุก
พวกทั้งเทิงส่วนหลายเนาะ
พี่บ้าพี่บ้า
เออ
บายเด้อ ตอบตอบ เชียร์จัง เกียบมา แกบ้า
โตโน่ซอยแม่บ่ลูก เป็นหวัดเป็นไอเนาะ อากาศเปลี่ยนเลย
เบิ่งเบิ่งเที่ยวกัน
หือถึกแม่ได้
ก็ จัง
โนกินข้าวกับหยังลูก โนกินข้าวกับหยัง
กับป้า
กินข้าวกับปลาบ่ลูก มื้อแลงเรียนหนังสือเด้อพ่อถ่ายคลิปให้เด้อ เรียนหนังสือให้พ่อเด้อพ่อสอนเด้อ โดย เขาว่ามันยาวดีคือกันน่ะ
หือ
มันยาวดีคือกันเอาส่ำมือเจ้านี่พอดีตัด
เออเอาตัว
เออมันซื่อตัวมันซื่อ
โป๊ะยังหนา
ไอ้กิหลอดมาแล้วบ่เฮ้ย
ไปตัดพื้น
ตัดพื้นให้ไผ
น้องทง
อืม
สองรถแล้วจังตัดให้เฮา
เออเออมาแล้วจังเอาเนาะ ตัดให้เพิ่นก่อน
ปะนางกับส่วนเขาป่าอยู่ปะนาง
แต่ว่ายากนำโตโน่เนาะ
เออ
อย่ามันซื้อเอาไปก่อนแล้วก็อีก สองสาม มื้อจึงเอามาส่งอีแม่เนาะเฮ้ย จะจับทางเนี่ยไป
เลือกกระส่วน ขี้เลื่อยใส่
ส่วนไปนำก็ได้นะทางข้างยังบ่ทันได้ปลูก
<coughs> ใส่ทั้งขางน้ำ มือแรงก็สิได้ถม ยังอีกครึ่งหนึ่งยังทาง ปากมัน
อีกจักสองสามล้อเนาะ
เอออีกสามรอบพอดี
สามล้อพอ
ต้องเราต้องปลุกหนาๆทั้งขางทั้งอันหัว ทั้งก้น มื้อนี้ก็คือสิถมแล้ว ถมแล้วมื้ออื่นเช้าก็จูดแต่เช้า
บ่ทางข้างนี่เราก็แซมใส่เด้อเฮ้ย
ใส่หั้นแหล้ว
กดใหม่ เดี๋ยวข้อยสิ ลงไปก่อนให้เพิ่นก่อน
ไปอนากร เอาผดมาก่อนให้มันแล้วซะ
เออก็อันนี้ก่อนเอาทรายลงไปก็สิได้บอกแล้วนำ
เออให้
เฮ็ดพุ่นแหน่เฮ็ดพี่แหน่เดี๋ยวข้อยทยอยไป
เฮาเฮ็ดอันนี้ก่อนเพราะว่า คันเฮาสิปะไว้ใบตองมันสิแห้งก่อน
เอาถมไปนำเลยก็ได้
เออแหละ เฮามาเต็มแล้วเฮาก็จั่งถมมันเลย ถมมื้ออื่นจั่งจูดก็ได้ดอก ก็ได้ครึ่งหนึ่ง ยัง ยังทางปากมัน มื้อแลงก็คือสิได้ถม ทางข้างก็สิถม ทางข้างก็สิเอาปดไม้ปก ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้อง
ย่างไปตูบเลยให้ยุบมันย่างไปตูบ
บ่ปกก็ได้ บ่จะม่ำก็เฮ็ดตูบ นั่ง นั่งลิ้นยังเหลือแต่มุง เพราะว่าสิเอาสังกะสีตัวเก่ามาใส่ พอได้นั่งลิ้น บ่จักอยากเฮ็ดรั้วบ่จักอยากเฮ็ดตูบ จักอยากกองพื้นเนาะบ่าวจะม่ำก็ แล้วก็สิย่างไปแว่นเบิ่งป้าแตง
โอเคปิดคลิปก่อน โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่ เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจะม่ำแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจะม่ำ Channel เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมฝากช่องบ่าวจะม่ำ Channel แหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจะม่ำเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะ
หายเด้อ
ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ